ใครบอกว่าทั้งชีวิตนี้จะไม่เป็นหนี้คิดผิดครับ ระวังคนที่จะมาบอกคุณว่าชีวิตนี้ห้ามเป็นหนี้ห้ามไปสมัครบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะครับ คุณอาจจะเสียใจภายหลังก็ได้นะ แต่คลิปนี้ไม่ได้ชวนคุณมาเป็นหนี้นะครับ คือการไม่เป็นหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐแน่นอน แต่ว่าการที่คุณไม่มีบัตรกดเงินสดเลย ไม่มีบัตรเครดิตเลยเนี่ยอาจจะทำให้กลายเป็นเรื่องที่คุณผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตเลยก็ได้นะครับนะ เพราะว่าคนเนี่ยกลัวการเป็นหนี้นะครับ เลยเลือกที่จะไม่มีบัตรกดเงินสดเลยนะ เลยเลือกที่จะไม่มีสินเชื่อเลย ไม่มีบัตรกดเงินสด ไม่มีบัตรเครดิตอะไรพวกนี้เลยนะครับนะ แต่ปัญหาเนี่ยมันจะมาทันทีเลยนะ เมื่อคุณต้องการเงินด่วนนะครับ อย่างเช่น เกิดอุบัติเหตุเรื่องฉุกเฉินอื่นๆนะครับ ค่าเทอมลูก ค่าซ่อมรถ ค่าซ่อมบ้าน ค่างานศพนะครับ บอกก่อนเลยนะว่างานศพเนี่ย แพงมากเลยนะครับนะ แพงกว่างานแต่งอีกนะครับนะ บางทีเป็นแสนเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณตกงานต้องการเงินไปตั้งตัวไปทำธุรกิจใหม่เนี่ย คุณไม่มีอะไรช่วยเลยนะครับนะ ก็ตามที่ว่าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีรายจ่ายหลักหมื่นหลักแสนที่มาแล้วแต่คุณต้องจ่ายทันทีอ่ะ คุณรอไม่ได้เนี่ย คุณจะทำยังไง ยืมพ่อแม่ ยืมครอบครัว ถ้าเกิดว่าได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะ ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากไปยืมใคร ไม่อยากไปสร้างภาระให้ใครนะครับ บัตรกดเงินสดช่วยคุณได้นะ เพราะว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยมันเป็นวงเงินพร้อมใช้ ถ้าเกิดว่าผมต้องการเงินเนี่ย ผมเข้าไปในแอปพลิเคชัน หรือว่าเดินไปที่ตู้ ATM เนี่ย สามารถโอนเงินออกมาได้ทันทีเลยนะ 24 ชั่วโมงด้วย ไม่ใช่ว่าแบบต้องรอธนาคารเปิดก่อน ต้องรอพ่อแม่ตื่นก่อน ไม่ใช่เลยนะ โอนได้ทันที และอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราสมัครบัตรกดเงินสดเนี่ย เราสมัครตอนที่เรา happy เรามีเงินเหลือ เรามีรายได้เยอะ เรามีทุกอย่างครบเนี่ย เขาให้วงเงินเราสูงนะครับนะ แต่พอเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย ได้วงเงินเสร็จแล้วเนี่ย เราเก็บไว้ ไม่ใช้ ไม่เป็นไร ไม่เสียดอกเบี้ย ไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับ คุณเก็บไว้ 5 ปี แล้วคุณเอาไปกดเงินก็กดได้ คุณไม่เสียตังค์สักบาทเดียวเลยนะครับนะ ก็เป็นว่าเนี่ยคือไพ่ใบสุดท้ายที่คุณต้องมีนะครับนะ เอาไว้ใช้ในตอนที่คุณจำเป็นจริงๆอ่ะ ไม่อยากโทรหาใคร ไม่อยากยืมเงินใครแล้ว หรือว่าวันนี้คุณยืมเงินใครไม่ได้แล้วเพราะคุณติดเงินทั่ว ประเทศแล้วเนี่ย คุณใช้บัตรกดเงินสด ถ้าเกิดคุณสมัครได้นะครับนะ ก็พูดไปบริษัทสินเชื่อจะว่าผมเอาไหมเนี่ย <laughs> ไปบอกว่าอย่าไปใช้อย่าไปใช้นะ แต่ให้สมัครไว้นะครับนะ ก็เป็นว่านะบัตรกดเงินสดเนี่ยคือท่าไม้ตายสุดท้ายของคุณนะครับนะ คิดง่ายๆแล้วกัน มีคนพร้อมให้คุณยืมเงินนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะ และคิดดอกเบี้ยแบบง่ายๆด้วยคือหมื่นละ 7 บาทต่อวัน ก็คือดอกเบี้ย 25% ต่อปีนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดถามผมนะครับว่า เอ้ย แล้วบัตรกดเงินสดที่ไหนดีอ่ะ ผมแนะนำนะครับว่า KTC Pal ก็ถือว่าดีตัวหนึ่งนะครับนะ โดยคุณสามารถสมัครได้ที่ problemmoney.click/ktcpal ได้เลยนะครับ โดยวิธีการสมัครเนี่ยก็เข้าเว็บผมทีนึงก่อนนะ แล้วก็เข้าลิงก์ตรงกลางทีนึง ลงทะเบียนที่ KTC นะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุล เบอร์มือถือ อีเมล รายได้ต่อเดือน ลงเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมีพนักงานกิ้งก้างติดต่อมาหาคุณเลย แล้วมีคนรอรับเอกสารด้วยนะครับ ไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะครับ รอลุ้นผลที่บ้านได้เลย ความพิเศษนะครับก็จะมีรูดซื้อของได้มีโปรทั้งปี โอนเงินผ่านแอป KTC Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง กดเงินที่ตู้ ATM ฟรีค่าธรรมเนียม ผ่อนสินค้าบริการในร้านค้าร่วมรายการดอกเบี้ย 0% นาน 24 เดือน ชำระเต็มหรือชำระขั้นต่ำที่ 3% ก็ได้นะครับ กรณีลูกค้าสมัครและขอเบิกเงินทันที เงินกู้ก้อนแรกจะได้รับดอกเบี้ยพิเศษและผ่อนนานพิเศษด้วย รายละเอียดบัตรนะครับก็จะเป็นบัตรกดเงินสดวงเงินพร้อมใช้ ไม่ใช้ไม่เสียเงินไม่เสียดอกเบี้ยไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีด้วย ดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปี จ่ายขั้นต่ำ 3% หรือไม่ต่ำกว่า 300 บาทนะครับ แต่นะผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายขั้นต่ำจริงๆนะครับ จ่ายที่ 10% นะ หนี้หมดภายใน 1 ปี คุณสมบัติและเอกสารนะครับสำหรับพนักงานประจำสัญชาติไทยอายุ 20-60 ปี และขั้นต่ำ 12,000 บาทต่อเดือน อายุงาน 4 เดือนขึ้นไปนะครับ และมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะ เอกสารก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน หนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนเป็นชื่อเรานะครับ สำเนาหน้าแรกสมุดผู้กู้ที่ต้องการรับเงินโอนก้อนแรกนะครับ ก็ต้องเป็นชื่อเราเหมือนกันนะครับ เจ้าของกิจการสัญชาติไทยอายุ 20-60 ปี มีรายได้ขั้นต่ำ 20,000 บาทต่อเดือน อายุกิจการขั้นต่ำ 2 ปีขึ้นไป มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ เอกสารก็จะมีบัตรประชาชน สำเนารับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล ทะเบียนการค้า สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือน และหน้าแรกของสมุดบัญชีที่ต้องการรับเงินก้อนนะครับนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ การมีเงินกู้สำรองพร้อมใช้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สมัครไว้สักใบก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินกู้ไปใช้ซื้อรุ่ยซื้อร่ายเนี่ย วันหนึ่งคุณจะไม่มีวงเงินสำหรับช่วยตรงนี้คุณเลยนะครับ ระวังด้วยนะ เงินกู้เนี่ยมันเป็นดักสองคนนะครับ คุณใช้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ บ๊ายบาย